ก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัทตลอดถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็จะให้ พวกเราชมการจัดเตรียมสถานที่ ถวายกฐินวัดพระธรรมจักร ท่านพระครูประกาศพุทธภาคหรือหลวงพ่อสมพร อันเป็นเจ้าอาวาส ในวันนี้ก็จะมีงานกฐิน ทอดเวลาบ่ายโมง เวลาบ่าย ช่วงนี้ก็เป็นการจัดเตรียมสถานที่กันอยู่ เราก็จะไปชมสถานที่เนาะ ชมสถานที่ตลอดถึง บริเวณของวัดของเรา กำลังจัดเตรียมกัน วันนี้ทอดบ่ายโมงนะที่วัด ของวันที่ 8 พฤษภาคม ขออภัยพฤศจิกายน <laughs> ต้องขออภัยหลงเดือน วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ของปีนี้เป็นช่วงเทศกาลกฐิน เราก็ไปชมกัน ชมสถานที่ ไปเรื่อยๆชมสถานที่ไปเรื่อยๆ ชมสถานที่ของวัด พระธรรมจักร ตำบลคลองกิ่วอำเภอ บ้านบึงจังหวัดชลบุรี เป็นบริเวณวัด วันนี้ก็มีช้างมาแล้ว แต่ตอนเช้าช้างที่จะมาแห่กฐิน ตอนนี้เราชมบริเวณวัดไปสักหน่อย เจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียม สถานที่ จะพาพวกเราไปชมไอ้ วิหารพระพิฆเนศ พระพิฆเนศองค์นี้สำคัญมาก พระพิฆเนศสำคัญยังไง ท่านหล่อด้วยทองเหลือง หล่อด้วยทองเหลืองแต่ตั้งอยู่บนปูนที่เทแล้ว ก็ปิดด้วยหินแกรนิต แต่ปรากฏว่าเป็น มีน้ำไหลออกมาจากองค์พระพิฆเนศแล้วก็มี เป็นเหมือน หินปูน หรือว่าคล้ายกับหินปูนออกมาจากองค์พระพิฆเนศ อันนี้ก็แปลกเดี๋ยวจะพาพวกเรามาชม ในวิหารหลวงพ่อพระพิฆเนศ เป็นอยู่ที่วิหารหลวงพ่อพระพิฆเนศ นี่ ตรงนี้ นี่ตรงที่งวง ตรงที่งวงท่านตรงนี้นะ จะมีน้ำออกแล้วก็มี ทั้งที่พื้นนะ พื้นนี่เป็นปูนเทปิดด้วยแกรนิตอย่างดีนะ เทปิด เทปูนแล้วก็ ปิดด้วยหินแกรนิต แต่น้ำออก น้ำออกในองค์หลวงพ่อ พระพิฆเนศ ตรงข้อศอกนี่ก็ออกเหมือนกัน เป็น <laughs> เม็ดเม็ดเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ตรงข้อศอก ตรงข้อศอก ตรงข้อศอก ตรงนี้ก็ออกเหมือนกันนี่มีน้ำออกมา ซึ่งก็เป็นพื้นลอยนะพื้นข้างล่างเป็นพื้นลอยจากดินขึ้นมาตรงนี้จะมี หยดน้ำออกมาตรงนี้แล้วก็มี เกล็ดๆอย่างนี้เพราะว่า องค์พระพิฆเนศ เป็นทองเหลืองหล่อด้วยทองเหลือง ประดิษฐานอยู่บน วิหารเทพแต่ว่าภายในก็จะมีเทพ ภายในจะมีเทพ มีท้าวมหาพรหมมีท้าวมหาพรหม อันนี้ก็ เป็นมหาเทพอีกองค์หนึ่งใช่ไหมชื่ออะไร ชื่อ พระมหาเทวนารายณ์พระนารายณ์ พระนารายณ์ พระนารายณ์อันนี้เป็น พระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้า ศรีอริยเมตไตรอันนี้ พระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรโย องค์ที่จะมาตรัสองค์ข้างหน้า เมื่อกี้นี้พระนารายณ์นี่คงจะเป็นพระศิวะเห็นไหมพระ ที่มีงู ต้องขออภัยถ้าพูดผิดเพราะว่าไม่ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องเทพเท่าไหร่ <laughs> นะมาชมข้างในกัน อยู่ที่วิหารเทพที่วัดพระธรรมจักรแห่งนี้แหละ อยู่ด้านหน้ามีพระพิฆเนศที่พามาดูข้างในเมื่อกี้